คน เขาเอาดินมาถวาย เขาเอาดินมาถวายเยอะเลย ชอบใจ ชอบใจ เอาขนดินมาถวาย โรงงาน ลักกี้ โรงงานลักกี้ยูเนียนฟู้ด อยู่ในนิคม เขาเอาดินมาถวาย ได้เป็นร้อยเที่ยวนะมั้ง เอามาถมที่ข้างหลัง ที่ข้างหลังยังเหลืออยู่ ประมาณ10 ไร่ เศษๆยังไม่ได้ถม ใช้เป็น ที่อาศัยของ หมา ตัวเงินตัวทอง เมื่อวานนี้ ถมไปถมไป เห็นลูกหมาวิ่งออกมาตัวหนึ่ง แต่ไม่รู้อีกหลายตัวมันหายไปไหนไม่รู้นะ สงสัย โดนดินทับหมดมั้ง นะเห็น ดิ้นกระเดวกระเดวออกมาตัวหนึ่งนะโอ้ มันรอดชีวิตมานี่ แม่มัน ก็ไม่ยอมคาบลูกนี้ คนเทดินก็ไม่เห็นมันเป็นป่า ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีตัวเดียวหรือว่ามันมีหลายตัวแต่มันเห็นมันรอดตัวมาตัวเดียว เกิดก็ลำบาก ที่เกิดก็มีเยอะแยะไม่ไปเกิดเกิดเป็นหมาเนาะ ลำบาก แต่หมาเป็นหมา หมาวัดหมาวัดก็ยังดีหรอกนี่หมาไม่มีเจ้าของนะ บางทีก็ตัวเงินตัวทองเอาไปกิน งูเอาไปกิน งูข้างหลังก็เยอะนะ พวกเด็กๆเดินไปต้องระวังหน่อยนะ เดินเผลอๆไอ้เหลือมมันลัดปั๊บเนี่ยเร็วน่าดูนะไอ้เหลือมเนี่ย มันขนาดแมวเดินไปนี่ แล้วว่าแมวเดินตามหลังเรามาไอ้แมวมันหายไปไหนวะ อ๋อที่ไหนได้ไอ้เหลือมเอาไปกินไอ้เหลือมมันจ่อย พอผ่านไปมันปั๊บมันเร็วมากเลย แมวเนี่ยมันชอบมากชอบแมว ชอบแมวชอบหมาตัวน้อยๆมันชอบ เด็กๆนี่เนี่ยโอ้ยนี่ หวานหมูมันเลยแหละเด็กนี่ มัน เหลือมตัวใหญ่ นั่นต้องไปปล่อยเด็กเดินเล่น ในป่าอย่างนี้ เดินเล่นซีซัวไม่ได้นะ ใช่ว่าปลอดภัยไม่ได้เห็นไหม มันปล่อยเด็กไปตามสวนสัตว์ตาม ที่เขา แสดง เสือแสดงจระเข้แสดงพวกเนี้ยหรือไปให้อาหาร หมาอาหารเสืออาหาร ลิงอย่างเงี้ย <coughs> ไปไว้ใจมันไม่ได้นะ ไว้ใจ สัตว์เหล่านั้นไม่ได้ พอเราอ่านใจมันไม่ออก หรือแม้แต่โคชาเนี่ยบางวันก็อารมณ์ดีดีเนี่ย พอเดินไปบางวันฟุดฟัดฟุดฟัดนะดูตามันถ้ามันตามันเหลือกๆแสดงว่ามันอารมณ์ไม่ดีแล้ว เพราะอะไร เพราะมันหิวหรือเปล่า มันเพราะมันหิวหรือเพราะมันโมโหหายยาวไม่เอาข้าวไปให้มันกินเลย <laughs> เดินผ่านไปตามันซึ้งนะฮะ แสดงว่าไม่เป็นมิตรแล้วนะ แต่ถ้ามันแหงนหน้า ลองแงะแงะนะแสดงว่าเป็นมิตรนะแต่มันฟึ้งเนี่ยมันเป็นมิตรแล้ว เราต้องสังเกตมัน แต่ไม่สังเกตเดี๋ยว มันหยอก มันหยอกแรงนะ หยอกควายหยอกไม่ใช่ของควายมันหยอกแรงเล่นเราลมตึ้งนั่นเนี่ย แต่อยู่กับมันประจำก็ไม่เป็นไร นั้นอย่าไปใกล้มัน คิดว่ามันเชื่องไม่ใช่นะเวลามันโมโหปุ๊บเดียวแค่นั้น เราคาดไม่ถึง เรียกอารมณ์ชั่ววูบ เพราะมันไม่ได้ ฝึกฝนอบรมมา มันขาดสติขาดได้สตินี่ขาดได้เพราะได้ไม่ได้ฝึกฝนอบรมมา ถ้าฝึกฝนอบรมมาด้วยดี สตินี่จะดี คือระมัดระวังคำว่าสติ สติแปลว่าระลึกได้ ระลึกได้อยู่เสมอว่าอันนี้คืออะไร เหมือนเราเดินข้างถนนแล้วก็ระลึกเสมอว่ามันมีรถมี วิ่งผ่านไปผ่านมาเราก้าวแต่ละก้าว เราก็ต้องระวัง รถใหญ่ผ่านมาเราก็ต้อง ดูให้ดีชะลอก่อนเพราะว่ารถใหญ่ มันมีแรงดึงมีแรงดูด มันแรงดูดตัวเล็กๆนั่นปลิวได้นะ หรือไม่ก็กำลังเดินเซไปหามันไม่ได้ อันตราย ต้องรักษา ชีวิต รักษาชีวิต เพื่อให้ชีวิตนี้อยู่เพื่อ ได้สั่งสมคุณงามความดี ชีวิตของพวกเรามันก็เสื่อมทุกวันทุกวันเนี่ย หรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดน่ะมันเสื่อมทั้งหมดแหละ มันเสื่อม เพราะความดี มันแยกตัวมันก็เลยเสื่อมมันว่าความมั่นคง ความมั่นคงมันแยกตัว ความแข็งแรงมันแยกตัว มันก็เลยเสื่อมเหมือนดินมันหมดความแข็งแรง มันแยกตัวมันก็ ทำให้เสื่อมทีนี้เสื่อมมันอย่างเดียว ก็ไม่ใช่สิ่งอื่นที่อาศัยมันก็พลอยเสื่อมไปด้วย เหมือนเราอาศัยอยู่ในโลกนี้ ถ้าแผ่นดินตัวไหนมันทรุดมันเสื่อมนั่นแหละ เราก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย จึงให้ต้องมีสติมีสติอยู่เสมอ ให้สิ่งที่ดีๆมารวมกัน จำไว้นะให้สิ่งที่ดีๆรวมกัน อย่างที่ท่านกล่าวว่า สิ่งที่ดีๆรวมกันได้ เมื่อไหร่ ก็เกิดความเจริญมั่นคง แต่ถ้าสิ่งที่ดีๆมันแยกกันนั่น ความเสื่อมมัน แทรกได้แล้วแทรกเข้าไปแล้วหรือแทรกได้แล้วเหมือนความสามัคคีนี่ ความสามัคคี ปลองดองกันได้ แข็งแรงมั่นคงก็ดีมีความสุขแต่ว่าสุขาสังฆสาสามัคคี มีความสุขแต่ถ้าความสามัคคี มันแยกออกจากกัน ก็เลยกลายเป็นความแตกแยก ข่าวความแตกแยกเกิดขึ้น ที่ไหนก็เดือดร้อนที่นั่น เพราะว่าคำว่าสามัคคีคือหมายถึงความดีหมายถึงคนดี คนดีมารวมกัน จะทำให้เจริญ แต่คนดีไม่รวมกัน ก็ทำให้เสื่อม หรือจะพูดว่า ความคนดีมารวมกันทำให้เจริญ ความคนชั่วมารวมกันก็ทำให้เสื่อมก็ได้ แต่ในความหมายคำว่าคนชั่วมารวมกันมันอาจจะ มองห่างไปนิดหนึ่ง ต้องบอกว่า คนดีมารวมกัน เจริญ แต่ถ้าคนดีแยกกันเสื่อม คือจะอยู่ที่คนดี อยู่ที่คนดีถ้าคนดีรวมกันก็คือเจริญถ้าคนดี แยกกันเมื่อไหร่ก็เสื่อม หรือจะพูดว่าต่างคนต่างดีแต่ว่าไม่เป็นปึกแผ่นไม่เป็นปึกแผ่น ดีอยู่คนละจุดดีอยู่คนละที่สิ่งที่ไม่ดีซึ่งมันคอยโอกาสอยู่มันก็แทรกได้ นะ มันจะแทรกตอน ที่สิ่งที่ดีมันอ่อนกำลังนั่นแหละ เปรียบเหมือนกับร่างกายของเรา โรค มันจะเข้าสู่ ร่างกายแล้วก็ทำลาย ร่างกายของเราได้ ก็เพราะภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอ เมื่อภูมิคุ้มกันอ่อนแอ โรคภัยไข้เจ็บก็เข้าแทรกได้ง่าย ถ้าภูมิคุ้มกันแข็งแรง โรค ก็เข้า ทำร้ายไม่ได้ แต่จึงให้ออกกำลังไง ออกกำลังเดิน ทำงานวิ่งให้เป็นปกติ ออกกำลังให้เป็นปกติ เดินให้มาก วิ่งออกกำลังหรือทำงานเดินคล่องแคล่วว่องไวเป็นการออกกำลังไปในตัว ยิ่งออกกำลังก็ยิ่งได้กำลัง ยิ่งออกยิ่งได้ กำลังนี่แต่ก็ต้องดูสังขารนั่นแหละ สังขารร่างกายไม่ให้แล้วยังไปฝืนก่อนเดี๋ยวก็ หักโหม เป็นโทษกับร่างกายอีก ก็ต้องระมัดระวังต้องดู สรุปแล้วก็คือความพอดีนั่นแหละพอดี ร่างกายให้มันพอดี เหมือนกับที่ท่านกล่าวว่า อาหารดี ถ้าเรากินไม่รู้จักประมาณก็มันก็กลายเป็นของไม่ดี อากาศดี อนามัยดี อารมณ์ดีเห็นไหม4 อเนี่ย4 อ 1อากาศดี1 1 1อาหารดีอาหารดี นี่เป็นหลักเพราะว่าคนเราอยู่ได้เพราะอาหาร ถ้าไม่มีอาหารอยู่ไม่ได้ ชีวิตนี้อยู่ได้เพราะอาหารถ้าขาดอาหารนะจบเลย เสื่อมอย่างแรงเลยแหละเหมือนประเทศชาติที่เขา ลำบากยากจนเห็นไหม พวกเด็กๆพร้อมโซไม่มีข้าวกินไม่มีนมกินไม่มีขนมกิน โอ้เห็นไหมเกิดมาแล้วไม่รู้พ่อไปไหนแม่ไปไหน หรือแม้แต่อยู่กับพ่อกับแม่ก็ไม่มี ปัญญาที่จะให้ข้าวให้น้ำลูกขนาดนั้น มันทุกข์มันยากมันลำบาก อยู่ในทะเลทรายยิ่งลำบากไม่มีอะไรกินเนี่ย ทรายก็กินแทนข้าวไม่ได้ น้ำก็ลำบาก ถ้ามีต้นไม้อย่างบ้านเรามันยังดีหน่อยไม่มีอะไรกินก็กินใบไม้ก็ได้ กินใบไม้กินหญ้าเนี่ย ก็เป็นอาหารได้เหมือนกัน แต่ทรายที่มันเป็นอาหารไม่ได้เลย ปูนทรายเป็นอาหารไม่ได้หินทรายก็เป็นอาหารไม่ได้ พวกที่ลำบากก็เลยพร้อมกระจองหลองน่าสงสาร นั่นแหละ เพราะอะไรต้องดูพิจารณาเพราะอะไรถ้าเราเป็นอย่างนั้นเราจะอยู่ยังไง พอเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราก็ต้อง รักษาสิ่งที่ดีๆที่เรามีอยู่ให้ มันคงทนถาวร อันนี้ว่าอาหารดีสำคัญนะ อาหารดีหนึ่งกับวลิงกลาหารอาหารคือคำข้าว สองผัสสาหารอาหารคือสัมผัส หมายถึงว่าเครื่องดู เครื่องชมนี่แหละ เมื่อเรามีตา หูจมูกลิ้นกาย แต่ไม่มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มันก็ไม่มีความหมาย มีแต่ตาแต่ไม่มีรูป แต่นี่มีแต่รูปถ้าไม่มีตาก็ไม่เกิดประโยชน์อีก แต่ต้องพร้อมกัน ทั้งตาทั้งหูจมูกลิ้นกาย มันต้องมี คู่กับรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสท่านได้เรียกว่าผัสสาหาร ขาดไม่ได้นะ เกิดอยู่ในโลกนี้ถ้าขาดไม่ได้ขาดผัสสะไม่ได้เลย ผัสสาหารอันที่สามก็ สัญเจตนาหาร อาหารคือความหวัง ความหวัง คนเราถ้าอยู่แบบไม่มีความหวังนี่เขาเรียกว่าอยู่แบบสังกตายใช่ไหม แบบคนไม่มีอุดมการณ์ไม่มีอุดมคติไม่มีคติประจำตัว ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราเรียนเพื่ออะไรเราทำงานเพื่ออะไร เราเดินไปนี่มีเป้าหมายว่าเราจะไปที่ไหนอย่างไง มันต้องมีอุดมการณ์ไม่ต้องมีคติที่ไปที่ชัดเจน ที่อยู่ในใจของเรา แล้วก็ดำเนินไปให้ความหวังนั้นประสบผลสำเร็จ ด้วยสัญเจตนาอาหารอาหารคือความหวัง อาหารคือความตั้งใจต้องตั้งใจทำอะไรทำอะไรถ้าว่าไม่ตั้งใจนี่จบเลย เหมือนกินข้าวแล้วกินเพื่อให้มันอิ่ม เรานอนก็นอนเพื่อให้มันหลับ ตื่นขึ้นมาจะได้มีกำลัง เราอาบน้ำก็เพื่อจะให้มันสะอาด ไม่มีกลิ่นตนกลิ่นตัวซักผ้าก็เพื่อให้มันสะอาดไม่ให้มันสกปรก กวาดบ้านกวาดเรือนก็เพื่อให้สะอาดเนี่ยเรียกว่ามีความหวัง เมื่อมีความหวังก็ไปสู่เป้าหมายนั้นได้สำเร็จ แต่ถ้าไปอย่างไม่มีความหวังอยู่ในโลกนี้ลำบาก และอันสุดท้ายก็วิญญาณอาหารอาหารคือวิญญาณ วิญญาณนี้ มันต้อง มีอยู่ตลอดเวลานะ วิญญาณที่เกี่ยวเนื่องกับ ตัววิญญาณก็มีเวทนา สัญญาสังขารนี่พวกของมันพวกของวิญญาณนี่ก็มีเวทนา มีสัญญามีสังขารวิญญาณ สี่ตัวนี้เป็นพวกเดียวกัน ทำงานให้กับจิต จิตเป็นหัวหน้า สี่ตัวนี้เป็นบริวาร แต่ไม่มีวิญญาณตัวเชื่อม จิตก็หมดอาหารไม่มีอาหารกิน เมื่อมีอาหารก็อยู่ไม่ได้ หาที่อยู่ไม่ได้ปรากฏตัวไม่ได้แสดงอะไรก็ไม่ได้เลย ดังนั้นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นนามนามเป็นนาม แต่ก็ต้องอาศัยรูปอีกอาศัยรูปก็คือที่เราเห็นด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย อันนี้แหละเป็นรูป แต่ถ้ารูปไม่มีวิญญาณ ก็จบ ผัสสะไม่มีวิญญาณก็ใช้ไม่ได้ อาหารคือคำข้าวถ้าไม่มีวิญญาณก็ไม่เกิดประโยชน์แน่ แต่วิญญาณนี่เป็นตัวสำคัญเชื่อมทั้งอาหารคือคำข้าวอาหารคือผัสสะอาหารคือความหวังหรือเจตนา แต่ต้องมีวิญญาณตัวนี้เป็นตัวเชื่อม แต่ไม่เช่นนั้น <coughs> จิตก็ทำงานอะไรไม่ได้เลย เราอยู่ในโลกนี้ เราอยู่ในโซนที่ <coughs> อุดมสมบูรณ์ โซนที่สงบร่มเย็น ก็พยายามเร่ง ทำคุณงามความดีอย่าให้สิ่งที่ไม่ดีมันแฉลบเข้ามา รักษาท่านเรียกว่ารักษาความดีไว้ ให้เสมอต้นเสมอปลาย อย่าให้ความไม่ดีมันแทรกเข้ามา ในความหมายก็คือ ปฏิบัติเหมือนอย่างที่เราสมาทานเมื่อกี้เนี่ย สมาทานหรือปฏิญญาณนะ ปฏิญญาณว่า นอบน้อมพระพุทธเจ้าขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือตั้งใจจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิด ในกามไม่พูด โกหกไม่ดื่มสุรายาเสพติด นี่ ปฏิญาณเองเลยไม่ต้องให้พระพาว่า แต่พระพาว่าบางทีก็ว่าไปตามพระเฉยๆแต่ปฏิญาณเองถือว่าสมัครใจทำดี มันเป็นพลังนะแต่ให้คนนั้นบังคับคนนี้บังคับหรือคนนั้นนำคนนี้นำก็ยังไม่เท่าไหร่แต่สมัครใจทำเองมันจะเกิดความคิดที่สร้างสรรค์ขึ้นมาทันทีเลย เหมือนเรา คิดจะทำอะไรสักอย่างมันความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นจากใจของเราเนี่ยมันจะมีคุณค่ามาก ดังนั้น มันทบทวนข้อปฏิบัติคือศีล หรือคำพูดเหล่านี้ที่เราปฏิญญาณ นั่นก็หมายถึงความตั้งใจที่เราต้องรักษาไว้ รักษาความดีไว้ อย่าให้มันขาดหาย สำหรับวันนี้วันอาทิตย์นะ ที่วัด ก็มีปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์ เที่ยงถึงบ่ายโมงนั่งสมาธิ บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 4 โมงปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เชิญชวนญาติโยม ที่มาทำบุญเช้านี้ หรือที่ได้ยิน ได้ฟังอยู่ทางไหนก็สะดวกก็มาร่วมกิจกรรม ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มาทำบุญในวันนี้ ขออนุโมทนาความดี ทุกท่านที่คิด ที่พูดที่ทำการคิดพูดทำดีนั่นแหละ คือเป็นการจรรโลงโลกให้เกิดความร่มเย็น เราอยู่ในโลกเราต้องรักษาความร่มเย็นอย่าให้มันเดือดร้อนวุ่นวายหายนะ ต่างคนต่างรักษาโลกให้เกิดความร่มเย็น อย่าคิด ที่จะไปทำลายคนโน้นคนนี้เบียดเบียนคนโน้นคนนี้ เราต้องหักห้ามใจของเราไว้ให้ได้ คิด ในทางที่ผิดนอกกรอบนอกคันลองของธรรมนี่เราก็ห้ามไว้ ถ้าเรามีความรู้มัน จะห้ามได้แหละแต่ถ้าไม่มีความรู้เชื่อแต่ ความโลภความโกรธความหลง มันก็ ปฏิเสธฝ่ายดีแล้วพุ่งไปฝ่ายชั่วอย่างเดียวนี่มันก็ เดือดร้อนทั้งเราเองทั้งคนอื่น ฉะนั้นท่านจะให้เรียนรู้ศึกษา คบหาสมาคมกับผู้เป็นปราชญ์ผู้เป็นบัณฑิต จะทำให้เรามีชีวิต เจริญรุ่งเรือง ในทางธรรม ก็ขอให้โชคดีทุกคน ร่ำรวยอีกต่างหาก ขออนุโมทนาโยมแถม เวียงวิเศษและครอบครัวบำรุงวัด200 บาท บำรุงวัดคณะครูนักเรียนมูลนิธิบุญประกอบปัญญา 2,260 บาทสาธุ คุณสุรพงษ์อติชาติศรีสกุลและครอบครัว ร่วมทำบุญ 3,000 บาท ตั้งใจรับพรนี่ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัญชันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเต วันตรายโย สุขีเทขายุโกภวสาเพียม วิวัจจันตุสัมภโรโค วินาศตุมาภวัตวันตรายโยสุขีเทขายุโกภวสาเพียม วิวัจจันตุสัมภโรโค วินาศตุมาภวัตวันตรายโย สุขีเท ยุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจัง ทาปจายโนจัตตารโอธรรมา ทันติอายุวันโน สุขัง ภะลังอายุโดมลโดทิโร วันโดปฏิภาณโด สุขสดาตาเมธาเวสุขังโสอติกัจจติ อายุงดัตวาพลังวันนาสุขันจาปฏิภาณโด ดิขายุญาสวะโหติยตายตุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสติภวันตุเต
สาธุ กราบพระพร้อมๆกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ได้เชิญญาติโยมไปทานข้าวกัน นะคนเสียงดีมารับรางวัลนะ
ค่ะขอแรงนะคะลำเลียงอาหารลงได้
กี่คน มากี่คน นะมากี่คน นะ สองสองสอง
ตกใจตรงไหน มาค่ะมาค่ะ ต่อนี่ลูกนี่